บ๊ายบายนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องขันเงิน สวัสดีครับพี่ขันทอง
พี่กัด
วันนี้วันที่เท่าไหร่31 ธันวา
ฉันเป็นไหนมันมา
วันนี้จะเข้าดาวแล้วนะจะปีใหม่แล้วนะ
จะปีไหนแล้วนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาน้องกับพี่ไปเที่ยวไหนดี
ไปแก้ทะเล
ไปเที่ยวทะเลไปเล่นทรายทำภูเขา
ไปแก้ทะ
โอเคเปล่า
เล
โอเค let's go ไป
ทำไมไปสมัครต่อไปมา
ไปเร็วๆสตาร์ทรถ ไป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  ไปพี่ขันถือกล้องนี้
ไป
ให้พี่ขันถือกล้องนะเดินทางได้3 2 1 let's go ถือไว้ดีๆนะ
ตาไม่อยากถือไว้ดี
นี่นะให้ป้าถือให้ไหม โอเคพี่ขันนะ ไป สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะ นี่พี่ขันทองกับน้องขันเงินมาถึงทะเลแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหม โอ้แล้วทำอะไรกันครับเนี่ย
ยังไม่ต้องจะแดง
ทำภูเขาโอ้ดูทะเลสวยมากเลย นี่นะ เห็นไหมคนเยอะแยะเลย นี่ทำภูเขากันนะมาทำใหญ่ๆเลยนะ นี่ครับเป็นไรครับ ฮะเอาของเล่นมาด้วยไหม ฮะ ตื่นตรงไหนอ่ะฮะ
จะแมว
อย่าเอามือไปเช็ดอย่าเอามือไปเช็ดตาเดี๋ยวลูกอย่าเอามือไปเช็ดตาโอเค อ่ะต่อเลยต่อเลยเอาเล่นต่อเลย ลาก่อนนะ2022ดูนะ โอ้นี่มาปั้นตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เป็นภูเขาใหญ่ไหม นี่ตรงนี้ทำได้นะตรงนี้น้ำมาไม่ถึงอ่ะลูก มาเร็วมาเร็วตรงนี้น้ำมาไม่ถึงเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาทำตรงนี้ ป้าช่วยมา เนี่ยทำใหญ่ๆเลย เอาเลย ทำตัวใหญ่ๆเลยให้ภูเขามันเป็นอันใหญ่ๆเลย เยี่ยมมากเลยโอเค เอามาอีกเอามาอีก เอาของเล่นให้น้องหน่อย เอามาแล้ว นี่ น้องอ่ะ นี่ป้าป้าของเล่นมาให้ด้วย อ่ะ แล้วตักทรายนะตักทราย นี่ของเล่นนะ ตักทรายกันตักทรายเอา ตักทรายตักทราย น้องทำอะไรครับ ฮะ ทำอะไรนะลูก ภูเขาใช่ไหม โอเคทำภูเขากี่ลูกอ่ะ พี่ขันทองทำอะไรครับ นะ ไหนป้าช่วยไหม ป้าช่วยเปล่า ไหนอะได้แล้วยัง ภูเขาได้ยังรองเท้าน้องจะไปแล้วแล้ววิ่งไปเก็บรองเท้ามาแล้ว นู่นน่ะข้างหลังน้องอ่ะเอามาไว้บนเอามาไว้ข้างบนแล้วเอาไว้นู่นโอเค เดี๋ยวน้ำมันพารองเท้าไปเนอะ อ้าว ไหนภูเขาอ่ะ ไปน้องไม่ช่วยกันทำอ่ะ นี่ฮะปลาทำให้มา ว้าวหักเลย
ป้าตั้งหน้าขอบ
เลยป๊าป๊าขอโทษเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อให้ใหม่ นี่แล้ว เนี่ยดูดิ ไปจะทำภูเขาสูงได้แล้วนะ แบบนี้
ทำมันครับ
เอาใหญ่ๆเลย เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่เร็ว นี่
ตอนนี้มันมีปูด้วย
ครับ ใส่อ่ะ ใส่เยอะเลย นี่เดี๋ยววันนี้ เล่นทะเลเสร็จเราจะไปย่างปลาหมึกกินใช่ไหมครับ ใช่ไหมโอเค
ได้
วันนี้จะเข้าดาวแล้วนะ เข้าดาวแล้วนะ Happy New Year แล้วนะ น้องขันเงิน Happy New Year ได้ไหม นะน้องขันเงิน น้องขันเงิน Happy New Year มาแล้ว พี่ขัน Happy New Year
พี่เร็ว
Happy New Year นะครับ ขอให้รวยๆนะครับบอกนี้
หนูจะดูด้วยนะครับ
ขอให้รวยๆนะครับ มีเงินเยอะๆนะครับ
นี่เลยครับ
จะได้ซื้อของเล่นเยอะๆนะครับ ขันเงินดูป้าทำภูเขา ขันเงินดูป้าทำภูเขา นี่ดูดิ อ้าวไปเล่นน้ำกันแล้วไปเล่นน้ำกันแล้ว เล่นน้ำกันแล้ว แม่มาถือกล้องกันหน่อยแล้ว ขันเงินทำอะไรอ่ะ
ทำเขา
ทำภูเขาเหรอทำภูเขาทำไมภูเขามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนอ่ะ นี่ดูของป้าสวยกว่า
เก่งไปไหมด้วย
นะ มาดูดิ ดูของป้าใหญ่มากเลย
เก่งไปไหม
ขันทองครับขันทองดูของป้าใหญ่มากเลย นั่นดูดิ
ไปไหนอะ
อ้าวไปเอาอะไรกัน
เอาหญ้ามา
ไหนอ่ะ เอาใส่ยังไง
เต็ม
เออ
ป้าตำแหน่งชื่อป้า
ไหนได้ยัง ได้ยัง โอ้โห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 ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ สร้างบ้านเหรอ สร้างบ้านหรือเปล่า สร้างบ้านหรือเปล่า โอ้ภูเขาเหรอ แล้วน้องทำอะไรอ่ะ น้องทำอะไรครับ
จำได้แบบตุ้ม
นะระเบิดเหรอ ระเบิดตุ้มเลยเหรอ โอ้น้ำมันมาแล้วทำของน้องพังแล้ว โอ้ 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 อ้าวพี่ขันจะไปลงน้ำแล้วเหรอ จะไปลงน้ำแล้วเหรอ โอ้โห อ้าวอย่าไปลึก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  อย่าไปลึกอย่าไปลึก ดูดิ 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 นี่ ทะเลมันสวยเปล่า กระโดดเลยพี่ขันต้องกระโดด กระโดดกระโดดสูงสูง กระโดดสูงสูง กระโดดดิ <laughs> เต็มปากเลย กระโดดเลยกระโดดกระโดด เออ เออชนกันแล้วชนกันแล้ว ไหนว่ายน้ำทำไง ไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ยเอ้ย เล่นน้ำแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
ไม่
อ่ะพี่กระโดดเลย กระโดดดิ โอ้ ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเลย ไหนอ่ะว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเลยเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เอาบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อย เอ้ยตะเมงตะเมงเป็นไรอ่ะ เอ้ย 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 โอ้ยมันสนุกมากเลยมันสนุกมากเลยโอ้ยมันสนุกมากเลยโอ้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  แข่งกันเปล่า แข่งกันไหม แข่งกันไหม เดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ก่อนนะ โอเคมาปั้นทรายต่อเร็ว โอ้น้องนอนแล้ว น้องนอนแล้วโอ้ สนุกเปล่าสนุกเปล่า โอ้ เจอคลื่นแล้วเจอคลื่นแล้วเจอคลื่นแล้วโอ้ย เจอคลื่นแล้วเจอคลื่นแล้ว โอ้ย เย้ ไปลึกแล้วไปลึกแล้ว เอ้ คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้วเว้ยคลื่นมาแล้วเว้ยคลื่นมาแล้วเว้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย เอาทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ไหนอะภูเขาอะเมื่อไหร่จะเสร็จอะ ภูเขาเมื่อไหร่จะเสร็จครับ ทำอะไร ไหนอะ ไหนประตู ไหนอะ
ประตู
ยิงเปล่า
ได้ยัง
ใช่เหรอ เอาวิ่งเลยวิ่ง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  ไหนอะทำอะไรอะสาดน้ำได้ไหม สาดน้ำได้ไหมสาดน้ำเลย
ได้
ได้ดิได้ดิ นี่สาดน้ำเลยเอ้ย ขันเงิน เอ้ ย โอ้ เอ้ย โทรศัพท์ตกน้ำ โอ้โอ้ โอ้ เค็มไหมน้ำทะเลเค็มไหมไหนป้าถามหน่อยน้ำทะเลเค็มไหม เค็มเหรอถุยออกมาเค็มแล้วถุยออกมาอย่าไปกินน้ำทะเลนะ ฮะ พี่ขันน้ำทะเลเค็มไหม เค็มเปล่าเออเค็มอย่าไปกินน้ำทะเลนะโอเคไหม โอ้ย สนุกมากเลย โอ้ โห เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห เหนื่อยยังไปปั้นภูเขาเร็ว ไปปั้นภูเขาปั้นภูเขา ปั้นภูเขาเลยครับ เอานอนเลยนอนลงไป นอนลงไป พี่ขันมาเอาทรายใส่ขาน้องเร็วเร็ว เออเอาทรายใส่ขาน้องเร็ว ไหนพี่ขันเอาทรายใส่ขาน้องไหนพี่ขันเอาทรายใส่ขาน้อง เอาดูดิ เอาไปแล้ว พี่ขันอย่าไปลึกลูก มาทางนี้เร็ว โอ้ น้องขันเงินน้องขันเงินมาทางนี้ครับ ลึกเกินไปลึกเกินไป พี่ขันน้องไปเลยวิ่งไปเลย เอ้ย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  เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเป็นไรหมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอ ยังไม่หมดแรง จะไปอีกเหรอ ไปอีกเหรอ โอ้โหแรงดีจริง แรงดีจริงครับโอ้โหคนนี้ ขันเงินแรงดีจริงเลย ฮะว่ายน้ำดิ ไหนยกหมวกหน่อยโอ้โหโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหเตะน้ำด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเตะคลื่นด้วยโอ้โหโอ้โหเตะคลื่นด้วยโอ้โห โอ้โห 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 นะ โอ้โห เนี่ยไปดูพี่ขันไปดูพี่ขันทำ พี่ขันทำอะไรครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขันขอตัวไปเล่นก่อนนะเอา bye bye กล้องหน่อยเลย bye bye กดไลค์กดแชร์ยังไงอะกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเค bye bye ก่อน bye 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 กันเร็ว bye bye Happy New Year Happy New Year เร็ว Happy New Year ก่อน Happy New Year ก่อน ไหนอะ Happy New Year สวัสดีครับรวยๆเฮงๆครับโอเคไหม รวยๆเฮงๆบอกดิ รวยๆเฮงๆนะ bye bye กันเร็ว แม่ bye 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 นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย